สวัสดีค่ะ เพชรปอบปราหน้าเป๊ะนะคะ กลับมาเจอกับเพชรชี่ในคลิป Ice Bucket ตามคำท้าของน้องเล็กเซาเทิร์นไวท์น้องสติ๊ก แล้วก็น้องฮาตูลำยองนะคะ กับโครงการดีๆแบบนี้พี่เพชรชี่บริจาคไปแล้วนะคะห้าร้อยบาท นี่จะบอกก่อนนะกูบริจาคห้าร้อยกูยังโดนอีพวกศัตรูเข้ามาด่าว่ารวยเวอร์ทำไมบริจาคแค่ห้าร้อยอยากจะบอกว่าคนบริจาคเขาเยอะแยะนะคะทางประเทศไทยแล้วก็เงินน่ะเก็บไว้ให้พ่อแม่ใช้ดีกว่านะคะ อันนี้ห้าร้อยก็ถือว่าทำบุญร่วมสนุกกันอย่าเยอะนะคะ โอเคค่ะ แล้วตอนนี้น้ำแข็งพร้อมแล้วนะคะ เราจะมา Ice Bucket กันแล้วหนึ่งสอง โอเคนะคะ แล้วก็ขอท้าต่อไปถึงสามคนดังนี้นะคะโอ้ยดาวเวอร์กับตาปลอมหลุด แบ็กกี้บานาน่า เจมส์สเปโร่ แล้วก็อานัทอานัสมินนะคะ ถ้าคุณมั่น ถ้าคุณแน่ Ice Bucket เหมือนดิฉันเลยนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แคร์ไม่ต้องดูนะคะอ้ายหนาวยันจู โอ้ย oh my god บ๊ายบายค่ะ โอเคนะคะ เป๊ะไหมคะ ชอบไลค์ใช่แชร์นะคะสวัสดีค่ะ